SasahzSurprise
อันนี้เป็นเมล็ดลูกเดือยค่ะ เคยเห็นไหมเมล็ดลูกเดือย เมล็ดลูกเดือยเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ลักษณะเมล็ดลูกเดือยเบาๆนะ เม็ดมันเบาไม่หนัก ลูกเดือยที่เราต้มน้ำกินค่ะ กินกับน้ำเต้าหู้ เนี่ย มันจะแข็งค่ะ แข็งแต่ว่าไม่มีน้ำหนัก ทีเนี้ย เม็ดมันแห้งค่ะ เราต้องแช่น้ำก่อน แล้วก็จะนำภาชนะมาเพื่อใส่น้ำ เราจะผสมน้ำร้อน1ส่วนค่ะ อันนี้เป็นน้ำต้มร้อน แล้วก็น้ำธรรมดา2ส่วน เอานี้วัดอุณหภูมิค่ะ ถ้าเราทนความร้อนได้แปลว่าใช้ได้แล้ว เอาเมล็ดลูกเดือยค่ะ แช่น้ำเนี่ย แช่แล้วมันจะลอย แช่ไปก่อนค่ะ แช่สักคืนหนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดลูกเดือยที่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง เม็ดก็ยัง ลอยๆน้ำอยู่ค่ะ เม็ดแข็งเหมือนเดิมเลย ไม่นิ่ม เนี่ยแช่ไว้คืนหนึ่งค่ะ เทียบกับเม็ดที่ยังไม่แช่ก็เหมือนกันค่ะ ลักษณะเดียวกัน นี้เราก็ต้องทำการบ่มเมล็ดก่อนค่ะ ก็จะเตรียมภาชนะมา ภาชนะกล่องมีฝาปิดแล้วก็ผ้าผืนหนึ่งที่ ซึมซับน้ำได้ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำมา ปิดน้ำให้พอประมาณ น้ำไม่แฉะนะคะ แค่พอหมาด นะเพราะมันหมาดชื้นๆแต่ว่า ไม่แฉะ นะคะ แล้วเราเอาเม็ดลูกเดือยใส่ลงไป เนี่ยพอเราแช่เม็ดเขาก็จะ มีปากอ้าๆหน่อยนึงเนี่ย แต่ว่าเขายังไม่งอกหรอก เนี่ยค่ะ เนี่ยลักษณะปากเมล็ดก็จะอ้า เนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกับเม็ดที่ยังไม่มีการแช่น้ำ เมล็ดก็ปากเมล็ดก็จะหุบ เนี่ยค่ะ เทียบไปดูว่า เมล็ดนี้ยังไม่มีการแช่น้ำ เนี่ยค่ะ แช่น้ำก็ยังไม่ได้แช่น้ำ เม็ดแช่น้ำปากเขาก็จะเพเยอะเพเยอะหน่อย นี่เม็ดไม่ได้แช่น้ำ เราก็เอาเม็ดที่แช่น้ำแล้วห่อเข้าไปในผ้าค่ะ ห่อไว้ค่ะ แล้วก็ปิดฝา ไม่เก็บไว้ในที่ร่ม ค่ะ อันนี้เป็นลูกเดือยที่เราบ่มใส่กล่องเอาไว้ ก็คลุมผ้าเอาไว้ แล้วว่าเขาโตมากเลยค่ะ เพราะว่า ลักษณะผ้าเนี่ยมันนูนขึ้นมาเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เนี่ยผ้ามันนูนมากเลย เนี่ย ก็ งอกอยู่เมล็ดเดียว รากขาดเลยเนี่ย งอกอยู่เมล็ดเดียว เมล็ดอื่นอาจจะงอกแต่อาจจะใช้เวลานานกว่าเมล็ดอื่น เนี่ยเมล็ดอื่นอาจจะงอกนานแล้วก็บ่มต่อไป แต่เมล็ดเนี้ยงอก เนี่ย เมล็ดลูกเดือย อันนี้รากเขา นะคะเดี๋ยวเราลงดินได้แล้ว ค่ะเราก็เตรียมดินมาแล้วก็ภาชนะปลูกเราก็เจาะรูไว้เรียบร้อยค่ะ ส่วนดินอันนี้มันจะเป็นดิน ที่เราหมักค่ะ ผสมกับปุ๋ยหมัก นะคะเราก็ใส่ลงไป นี่ค่ะใส่ดินให้เรียบร้อย เราจะรดน้ำค่ะ นี่รดน้ำเสร็จแล้วค่ะ ทีเนี้ยเมล็ดเนี่ย มันจะมีอย่างนี้เลยค่ะ มีรากมีหัว ค่ะแล้วก็จะเอาเมล็ดลูกเดือย วางลักษณะแนวนอน นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต้นลูกเดือยเนี่ยเขาจะเป็น พืชตระกูลธัญพืชค่ะที่เรามาใส่น้ำเต้าหู้กินกัน นะคะส่วนมากแล้วประเทศเราปลูกก็จะส่งออกไปต่างประเทศนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยเวลาเราปลูกอะค่ะ ได้สักประมาณ2 เดือนเขาก็จะมีเง่าอยู่ใต้พื้นดิน เง่านะคะเราสามารถเอามาขยายพันธุ์ ได้อีกประมาณ 4-5 ต้นนะคะเขาจะเป็นพืชตระกูลเดียวคล้ายๆกับหญ้าค่ะเขาจะขึ้นเหมือนหญ้าเลยนะคะ ใบก็จะเหมือนใบหญ้าเลย เป็นต้นไม้เนื้ออ่อนค่ะมีความสูงแค่เมตรถึง3 เมตร นะคะก็ลองไปปลูกดูค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ